ทำไม่ถูก
คนครับทีละคน
อ้าวแจกมอบบัตรเลยครับเดินเข้าไปเลย
ทีละคนนะครับ เออ
อ้าวผ่านไฟ อ้อมไปทางนู้นอ้อมไปทางไฟนู่นเอออย่าไปมาทางนี้ไปทางนู้นไปทางนู้น อ่าแล้วครับ
ทุกคนมีของเนี่ยครับเข้ามาตรงนี้แหละทีละคน ไม่เป็นไร ถึงซักถึงสน ก็ต้อง
อ่าได้แล้วอุ้ย
แจกแหละ
หิ้วไม่ไหวแล้วหิ้วไม่ไหวแล้ว
ประธานบอกว่าได้แล้วนะฮะครับ
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ไม่เปิดประตูแล้ว
เออดูดิเอา
บ่ต้องยั่วยุดก่อนเลยยุดก่อนเลยบ่ต้องแจกเตี้ยบ่ต้องรับแต่ไม่ต้องมา
ช่วยคน ช่วยคนพิการหน่อยเร็วช่วยคนพิการหน่อยเนี่ยนี่นี่
เออ
อาสาสมัครช่วยคนพิการหน่อยดู ดูดูน้องๆคนพิการหน่อยเร็วหน่อยโอ้ยดูสงสารหน่อยเร็ว เร็วช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาวุธเอาวุธ
มีทุกคนเนอะบัตรมีทุกคน
ใจเย็นๆ
เอออย่างเงี้ยทีละคน
เดินออกไปเลย
บ่ต้องยู่ทั้งหลังบ่ต้องยู่ก็
โอ้ยหิวหวาดไหวเนาะนักกันนะ
เออเอาเลย ระวังรถนะครับ เอาซักกลับไหม ก็ให้แถวเรียงหนึ่งอยู่แล้วมันไม่หนึ่งเนาะ เออ ยื่นบัตรยื่นบัตรยื่นบัตร ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องกลัวไปได้ครับได้ทุกคน อ่าหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน
โอ้ยหิ้วบหวาดบไหวเลยเนาะปั้นเปาร้านปั้นเปานะครับได้นำซาลาเปามา
เออเป็นระเบียบนะครับ ไม่ต้องอยู่กันนะครับ ได้ทุกคนนะครับ
แจกพี่น้อง ได้ชิมได้ทานนะครับนะ น้องได้ไปบริโภคนะครับพอเอา ซาลาเปากินก่อน กินหลายๆวันนะพี่น้องนะ
อ่าลงเรียบร้อย ลงแล้ว
อ่าที่หลังให้ไปเลยสองเลยเนาะ เออ เราสวนทางนั้น เอออ่ะ เอาสวัสดีจ้าโอ้ยเก่งๆทั้งนั้นเลย สวัสดีจ้าอ่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า แต่ ปีแหละ สวัสดีจ้ามาคนเก่งเออเป็นสิบปีแล้วมาช่วยกันล้างบัตรด้านอ่ะ ออกไปก่อนนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล
ถอยถอย มาเพ่มาเพ่มาเก็บบัตรเพ่ ต่อยเข้ามามา
อันนี้ก่อนครับไปตรงนี้
มาเข้ามาทางเพ่ก่อน อ่าอ่า ให้เขามาใจบัตรทางเพ่ มาต้องเก็บบัตรเตี่ยให้เปิ้นมาเอาใจบัตรทางเพ่แน่ เออได้ไปได้ผ่านผ่านตรงนั้นตรงนี้ก่อนเด้อ อ่ามันจะยุ่งไงอ่ะ เอออันนี้บัตรจ่ายไปแล้วอ่ะ
วางตรงนี้ก่อนละวางตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวออกไม่ได้
ยอม
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ต่อแถวมาเด้อต่อแถวมาเด้อ
มามาเร็วมาเร็วถ่ายรูปประวัติศาสตร์นะครับ อีกสิบปีนะ อ่าหนึ่งสองสาม
ความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมความตั้งใจที่ฐานคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองคิงเกียร์คิงเกียร์พวกใช้ตัวทางเพลงอังเฮงเฮงรวยรวยห่อห่อห่อพวกอ่ะใช่อ่ะเฮงอ่ะรวยอ่ะห่อห่อห่อ
เก็บได้เก็บได้อ่ะ รองประธานจัดงานและท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับที่ รวมจิตรวมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่จะจัดงานตรงนี้ขึ้นมา ไร้ญาติพวกนี้ขึ้นไปบนสวงสวรรค์ก็ไม่สามารถดำเนินการได้ ถ้าไม่มีมนุษย์นะครับที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนนำดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้ให้ไปสู่ภพภูมิใหม่ที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเทวอาจารย์ทุกๆพระองค์ครับผม อยากจะให้ท่านคณะกรรมการและท่านสาธุชนทุกท่านปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
สาธุชนนะครับเราเชิญยืนด้านหลังเลยนะครับ
หาเจียงคงที่เต็กยังว่างคำห้วยโย เจงหลีหวยว่างซิวจิงกึงหงเชี่ยรังเถิงปากเตะแช่คง หงเชี่ยนางเมืองหวยเตะแช่คง หงเชี่ยตรงยังโตเตะแช่คง หงเชี่ยใส่หึงกิมเตะแช่คง เต็กเต็กเสียที่เสียงโก เงียกว่างไหลยังจุง นาโมไหลชื่อไหลคุยหกมอไหลตีเต็กเต็กเสียที่เสียงโก
เดี๋ยว จะได้ ตรงหน้าฟ้าดินนะครับกับเสียปีติแล้วก็แบ่งอีกห้าคนไปกับเสียหมูโคกชัยภูมิ นะครับ
คณะกรรมการท่านรองประธานทุกทุกท่าน ได้จัดงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่สามจังหวัดเชียงราย ได้ประสบผลสำเร็จเรียบร้อยลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ไอหึงจิมเต็กแชกงหงเชี่ยปักหึงจุยเต็กแชกงหงเชี่ยเต็กเต็กปุกหลีเซียมเทียงเม้งอุยแสสุกแสกุยจิงสีกูอูจูเห็นช้างปุกขีปุกงวยปุกทำปุกบวงปุกเกี่ยวปุกตายติงสีบ่อมวยตีเงกว้างไก่เทียงจุงจือเหนียมติงโชหมวกยับหวงไก่ปุยเสียงอุยสิงจุยหวยตอเปียปุกเกียงใจมกจิบแอบปุกงอเทียมยูจืดตีหวยเกียเกียเกียงเสียที่เสียเตียงเทียกัก ครั้งที่สอง
สามเต็งเลย
ถวายสักการะครั้งที่สาม
เฮง ขึ้นครับ เลยเซ่
คณะกรรมการ
เสียเสียเจียวเลยฮักเจงเพลงอาโคเฮงลง
อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าขอเชิญงิ้วครับ คณะงิ้วนะครับอ่าอยู่ด้านหลังคณะกรรมการนะครับ อะไรฮะ เอาครับผมครับผมครับผมอ่าครับครับ ภารกิจ นะครับเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะทำให้
คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง คิงเกียร์คิงเกียร์ฮวกใช้ตัวทางเพงอังเฮงเฮงรวยรวยพ่อพ่อพ่อพวกอ่ะใช่อ่ะเฮงอ่ะรวยอ่ะพ่อพ่อพ่อ
ขอให้ครอบครัวคณะเจ้าภาพเงินทองไหลมาเทมานะคะ คิดสิ่งใดสมความตั้งใจอธิษฐาน คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง คิงเกียคิงเกียพวกใช่ตัวถังเพลงอังเฮงเฮงรวยรวย พ่อพ่อพ่อ พวกอ่ะใช่อ่ะเฮงอ่ะรวยอ่ะพ่อพ่อพ่อพวกใช่แม่แม่นะคะ
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออวางไว้ดีแล้ว เครื่องนะครับนะห้องข้าว บางทีอาจจะสับสนนิดนึงตอนนี้โอเคแล้วครับลงตัวแล้วครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เลยเรื่องข้อแรกข้อแรกนะครับ อ่า ครับกองบริจาคโลหิตวงเล็บนะครับนะ นอกจากนั้นก็ยังมีของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับนะวันนี้ท่านอาจจะโชคดีนะครับ ขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะครับ การที่สองโดยตรงนะครับ ก็ วันมหามงคลห้าธันวา ขอให้โชคดีนะครับ อ่าจะได้โอกาสแล้ว อ่าขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับสิบสองสิงหามาจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ครบเจ็ดสิบปีนะครับเป็น สูงสุดนะครับนะ จังหวัดเชียงรายเราสามารถบริจาคได้นะครับให้กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับนะผู้ที่จะบริจาคร่างกายนะครับนะต้องมีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงแปดสิบ ปีนะครับ ยี่สิบถึงแปดสิบ ปีโรคพิษสุนัขบ้าโรคบาดทะยัก โรควัณโรคเป็นต้นนะครับ การบริจาคร่างกายแบ่งวัตถุประสงค์เป็นสองแบบคือ การชาติจังหวัดเชียงรายนะครับคุณอมรเตชะมีสถิตนะครับขอขอบคุณทางโรงพยาบาลศูนย์เชียงรายประชานุเคราะห์นะครับขอบคุณมูลนิธิของมูลนิธิสาธารณกุศลสงเคราะห์จังหวัดเชียงรายนะครับที่ได้จัดเตรียมสถานที่ในการ
โอเค
เออเนี้ยมันมีพาไว้ครับ
ไต่คุยหงพ่อไต่ตีเต็งเต็งเสียหีเสียโกมูเงกวางไต่เลียงจวนไต่เต็งเลย สามเต็งเลยเลยเซ่ ที่เราไปเชิญมานี้ข้างนอกสามที่หรือเปล่า สามรอบ ยังยังทำ ชงชัว มัน
เอาเอากระโดดมา
เอามันก็ติดปาก เอาเก็บลูกรู้แล้วกระด้งกันนะไปกับมันบ่ปิดปาก นิดนึงมันต้องใส่สมองอีกส่วนนึงเพราะว่าปล่อยวางไว้แล้ว อันนี้เก็บออกเนี่ยเก็บออก นี่เก็บอันนี้ไม่ได้เก็บอันนั้น
กินบุฟเฟ่อาหารทะเลไหมพี่ดาด้ากลับวันไหน